อ๋อมีโหวต map นี่ไง เอา map ขวาดีกว่า ถ้าเกิดเอา map มืดๆเนี่ยมองไม่เห็น เราแม่งไปโหมดแบบ map เดิมกันนะครับผม สระน้ำเนี่ย map pool เนี่ย ระดับดาวคืออะไรวะความยากเหรอ อ่ะซื้อ med kit มันใช้ได้ไม่จำกัดใช่ปะ มันมี cooldown ไหมเนี่ย cooldown ไม่มีใช้ได้เรื่อยๆ โอเค ผมว่าผมคงไม่ต้องไปแคมป์หรอก เพราะว่ามัน wave แรกไง เพิ่งเริ่มต้น อ๋อ นี่ไงกดเลข3จะถือ med kit ขึ้นมา นี่ ดูโหวิ่งไปกัน ไปแคมป์กันที่เดิมนะครับผม แต่ผมว่าช่วงแรกเกมเนี่ยอาจจะไม่ยากมากหรอก เฮ้ย เฮ้ย เอาเปิดออกไปได้ด้วย เฮ้ย เอ้า มันเป็นแบบสำรวจ map ได้ด้วยนี่หว่า ผมคิดว่า map มันจำกัดพื้นที่อยู่แค่ที่เดียวนะครับผม มันไปได้อีกว่ะ โอ้กว้างอยู่นะ map มันกว้างอยู่ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย พออยู่ประมาณ wave 6 wave 7เนี่ย ซอมบี้มาเยอะไง มันคงไม่มีใครวิ่งมาแถวนี้หรอก มีกล่องกระสุนให้เก็บ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อกระสุนเต็มอยู่เก็บไม่ได้ เอาเวล5แล้ว นี่ยิงได้ไหมเป็นฉาก อ่ะ เก็บไปละ เปิด แล้วก็ปิดด้วย ออกไปได้ไหมเนี่ย วิ่งออกไปไม่ได้นะครับผม สำรวจแมปดีกว่า ตอนนี้ซอมบี้มันยังไม่ค่อยเยอะมาก ลงไปได้นี่หว่า ถ้าเกิดผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไหม เนี่ยอาศัยบั๊กตรงเนี้ยทำได้นี่ เออเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยทำได้นะ เนี่ยเราก็โดดได้เนี่ย ซอมบี้มันโดดได้ใช่ไหม มันอาจจะโดดมาหาเราก็ได้นะ ถ้าเกิดเรามาอยู่ตรงนี้ เอาจบเกมละ เออ มันค่อยสนุกหน่อยเนี่ย เวฟแรกๆเนี่ยได้สำรวจแมปด้วย เอาที่4 ยิงน้อย ยิงไปแค่4เอง sniper นี่ 9,000 เลยเหรอ อยากได้พวกปืนกลว่ะ มีแต่ AK-74U นะครับผม ประมาณ 18,500 อ่ะ เก็บอีกนิดนึง เอาเริ่มเกมกันละ อ่ะ วิ่งไปที่เดิมดีกว่า สำรวจแมปนะครับผม แคมป์อยู่จุดเดิมน่ะ น่าเบื่อมาก ดูมันวิ่งกัน ไปแต่จุดเดิม มันสร้างเกาะได้ปะกด E แล้วสร้างฐานอะทำได้ไหมทำไม่ได้ กด F ก็ไม่ได้ กด G เอากด C ย่อได้อยู่ กด C Control ก็ย่อได้นะครับ แต่ว่ากด G เนี่ยปาระเบิดไม่ได้เลย มันไม่เหมือนเกมอื่นที่กด G แล้วแม่งปาระเบิด ตัวละครก็วิ่งไม่ได้ตลอดนะ มันก็มีหลอดความเหนื่อยอยู่ ไม่มี fall damage ตกจากที่สูงแล้วไม่เจ็บ ยิงกระสุนไม่หมดแล้วยังจะชักแม็กลัมเพลินอีกเนาะ <laughs> ไม่สมจริงเท่าไหร่ อย่างน้อยกระสุนไม่มีเนี่ยทำมีดออกมาใช้หน่อยดิ จะได้มีมีดไว้ใช้ เอาตาย ตาย ถ้ายิงหัวเนี่ย damage จะแรงกว่า ชนะ เอาที่หนึ่งเฉยฆ่าไป14ตัวนะครับผม ได้เงินกับ XP ไม่ต่างกันมาก ถ้าเกิดได้ที่หนึ่ง โอ้ปืนมันมีให้เลือกเยอะอยู่นะ ปืนเยอะมากเลย EP 90ด้วย โอ้โห ราคาเกือบแสนน่ะ โอ้อย่างนี้ต้องเล่นทั้งวันนะเนี่ย ถ้าเกิดจะปลดล็อกปืนให้ได้เนี่ย มันต้องเป็นคนแบบไหนกันวะที่ต้องเล่นเกมแบบนี้ทั้งวันเนี่ย ไป 6,000 อ่ะซื้อหน่อยซื้อหน่อย 6,000 เอง รูปทรงมันเหมือนกับบาเลต้านะผม แต่มันเปลี่ยนชื่อมั้งเนี่ย เพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์ นี่ไงกล่องกระสุนเนี่ย เก็บได้แต่ว่ากระสุนเราเต็มอยู่นะครับผม ทำไมมันเหมือนภาพพิกเซลมันแตกเลยวะเนี่ยดูดิ พิกเซลภาพมันเหมือนแตกอยู่เลย น่าเป็นเพราะ map ละ เนี่ยถ้าเกิดเรากระจายตัวกันไปเนี่ย ไปอยู่แต่ละมุมเนี่ย ซอมบี้มันจะเข้ามาในฐานเราไม่ได้เลยนะผม เข้ามาในรั้วลวดหนามตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอเริ่มเกมมาแต่ละคนมันวิ่งไปตรงนู้นกันไง ไปแคมป์กันอยู่ที่เดิม ปีนขึ้นไปตรง รั้วไม้อะแล้วก็ยิงกัน โอ้โห เนี่ยกระจายกำลังกันไปเนี่ย สนุกนะ เนี่ยเล่นแบบเนี้ย เอาตัวรอดกันได้อยู่ มันน่าจะกดสร้างฐานได้วะ ผมว่าเราเก็บเงินซื้อเวทดีกว่านะผมชุดเกราะ 10,000 ขาดอีก 6,000 เอง ไอ้ตรงนี้ออกไปได้ไหมเนี่ย เอาออกไม่ได้ เป็นฉาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันกัด แต่เลือดเราน่าจะเพิ่มได้นะ มันเพิ่มทีละนิดนึง เพิ่มไม่ค่อยเยอะ ถ้าเกิดไม่เจ็บหนักมากผมจะไม่ใช้เมดคิดนะ มันมีมันหมดแล้ววะเนี่ย ถ้าเกิดเก็บมาใช้เนี่ย มันฮิวให้เพื่อนได้ปะ อ๋อนี่ไง เนี่ย มีเครื่องหมายบอกว่ากล่องกระสุนเก็บไว้จากตรงไหน ขึ้นไปเก็บดีกว่า อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย เอาเพื่อนดาวนะครับผม เนี่ยไปอยู่กันที่เดิมเนี่ยไม่ไปไหนสักที่เนี่ยมันก็จะโดนลุมอย่างนั้นนะครับผม โอ้30 วิเดี๋ยวก็จบเกมแล้วเนี่ยไวมาก ซอมบี้มันเปิดประตูได้ปะ มีโอ้ระเบิดนิวเคลียร์ด้วยนะครับผมแฟตแมน ไอ้กล่องกระสุนตรงนี้ก็มีนี่หว่านี่ตรงนี้ เก็บ นี่ เฮ้ยโอ้เนี่ยมันพังประตูได้โอ้โหอโพคาลิป นี่โอ้เรายิง เก็บ แต่ว่าเรายิงแล้วซอมบี้มันถอยไปด้านหลังนะครับผม เนี่ยเรายังพอตันมันได้อยู่จบเกมละชนะ F4 นะ รอดกันอยู่8คน2คนตาย ที่1เหมือนเดิมนะครับผมฆ่าไป33ตัว อ่ะเริ่มเกม วิ่งไปที่เดิมนะครับผมว่าผมขึ้นที่สูงดีกว่าเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยซอมบี้มันเริ่มเยอะแล้ว ปิดแล้วก็ปิดแกล้งเพื่อน เราเห็นได้แล้วนะครับผมว่าซอมบี้เนี่ยมันสามารถทำลายประตูได้ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะหลบอยู่หลังประตูก็ไม่ปลอดภัยอ่ะ ขึ้นที่สูงดีกว่า อย่างน้อยช่วยเพื่อนยิงอยู่แถวเนี้ย ดันตรงนี้ไว้ก่อน ไหนพวกนั้นอะ ไปมุมกันอยู่ที่เดิมนะครับผม ตรงรั้วไม้เดี๋ยวก็โดนลุมตาย เนี่ยถ้าเกิดกระจายกำลังกันไปเนี่ยผมว่าเรากันซอมบี้กันได้เลยนะ กระสุนจะหมด ไอตัวชุดดำนี่มันโหดป่าวะ เอากระสุนหมดวิ่งไปเก็บก่อนนี่ไง เราจุได้สูงสุดประมาณ90 นัดนะครับผมอยู่ในแม็กอีก30 20 วิ เนี่ยเราก็กันกันได้เนี่ยถ้าเกิดเราสามัคคีกันเนี่ย เวลายิงซอมบี้แล้วซอมบี้มันช้านะผมมันจะถอยไปด้านหลัง เนี่ยเนี่ย ยิงเข้าไป5 วิเนี่ยเดี๋ยวก็ผ่านแล้วเนี่ย เนี่ยเวล7แล้ว อ่ะรอบนี้ได้ที่3นะครับผมเขายิงไปเยอะมากเลย30ตัว โอเคมีเงินครบ 10,000 แล้วเราไปซื้อชุดเวทกันดีกว่า ชุดเกราะนี่ใส่เวท จะได้ถึกขึ้น โอ้โหเป็นหนึ่งโอ้เป็นแสนเลยเหรอวะ อันนี้ชุดไลออตนะครับผมยูซี่ 30,000 มีปืนใหม่ไหมเนี่ย เราเก็บเงินซื้อAK74U ดีกว่านะครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโหมาเยอะจังวะ โหมาเยอะมาก เหลือ8นัดละโอ้โหโอ้โหมาแถวนี้เยอะ เพื่อนจัดการหน่อย กระสุนหมดพอดีนะครับผมเก็บ โอเค1 นาที 20 วิ นี่นะผมมันจะทยอยมาเรื่อยๆเราต้องกันแถวนี้แล้วล่ะ นี่ไม่ต้องไปไหนเลยนะครับผมอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บ เฮ้ย กระสุนนั้นหมดนี่ โดดกระสุนก่อน กล่องกระสุนหมดยังเนี่ยมัน reset ปะเอาหมด ด้านบนไม่มีนะผมมีตรงนู้นตรงเดียว กระสุนมันไม่ recharge ใหม่ใช่ไหมเนี่ยหมดแล้วหมดเลย สวยละอันนี้หมดจริงนะผม หมดเกลี้ยงเลย โอเคมีอยู่3มา โอ้เยอะเยอะเยอะแต่ถ้าเกิดยิงที่หัวก็ตายไวขึ้นนะครับผม พยายามเล็งที่หัวไว้ นี่ มาละมาละ ตัวนี้มันปล่อยพิษได้นี่หว่า โอเค13 วิ เนี่ยผัดกันกันนะผมหน้าหลังเลย5 วิโอ้โห ชนะ เว็บ6ผ่านไปได้นะครับเว็บ7นะไม่รอดแน่โอเคนาที2ฆ่าไป35ตัว แต่เราใส่ก่ออยู่นะน่าจะอึดขึ้นแหละ โอ้มาไวมากมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม เอ้ยด้านหลังมันก็มาเนี่ยว่ะ เรากันด้านหลังดีกว่าอย่างเงี้ย มีเหรียญตก อ๋อกระสุนหมดเดี๋ยวขึ้นไปเก็บก่อน โอ้ตรงนี้มีอยู่ อุ้ย เอาตายเรียบร้อยโดนลุม เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ เฮ้ยโอ้โหชุบไม่ได้ เอื้อ ล่วงลงไปก่อนนะครับผมโหวิ่งเร็วมากเลยว่ะ เมื่อกี้ผมกล่าวว่าจะไปชุบเพื่อนไงก็เลยถูกซอมบี้ตีตายโหไม่ได้วิ่งหนี โอ้แถวนี้ไม่น่ารอดว่ะเว็บ7แล้วเนี่ยมันจะมาเยอะมาก เนี่ยไอ้พวกนี้ก็อยู่ที่เดิมนะครับผมแคมป์ที่เดิมเลยไม่มันไม่ไปไหนเลยว่ะ เนี่ยแคมป์อยู่ที่เดิม map มันมีประมาณนี้เหรอวะ โอ้โห แล้วเวลาโหวต map กันนะมันก็โหวตแต่ map นี้ map เดิมเพราะมันอาศัย bug ได้ไงเอาตกลงไปละ โดนลุมทึงเอาตายเรียบร้อยเอ้ยมีระเบิดด้วย ก็มันก็มีประมาณนี้นะครับผม map มันก็คนเขาโหวตกันซ้ำๆเดิมๆนะผมเพราะว่า map เนี้ยมันอาศัย bug ได้ไง gameplay ก็สนุกดีนะการยิงสนุกดีแต่ว่า มันยังสร้างฐานไม่ได้ไงมันไม่มี perk ไม่มีสร้างฐานผมอาจจะติดไอ้ map นั้นมากเกินไปนะผมไอ้ Those Who Remain นะ เล่นมากเกินไปหน่อยเล่น map อื่นไม่ได้เลย <laughs> map นี้ก็สนุกดีถือว่าได้มาลองนะครับผม